สวัสดีจ้า ตอนนี้เราก็มาพูดคุยกันช่องกับ น้องแก้มปนัดดาสาวน้อยลำเพลินโชว์ กับบรรยากาศตอนสายๆจักหน่อยเด้อประมาณแปดโมงกว่าๆ เสียงรถเกี่ยวข้าวแตกวุ่นๆละ น้ำก็ยังโหลงเหลงอยู่ในทุ่งนาอยู่ ปู่ก็มาเกี่ยวหญ้าให้งัวคือเก่า โอ้ หญ้าน่ะมันหลายแท้ รถเกี่ยวข้าวมาเมื่อไหร่ล่ะปู่
โอ้ยบ่ฮู้ ถ้าก็สิมาเนี่ยเมื่อถ้าลงน่ะมื้อนี้ ถ้าก็มาน่ะเบิ่งดู
ทางนั้นเกี่ยวของไผน่ะ
อ๋อไปเกี่ยวมาหอยสร้างพุ่น ของบักยศบักแตง
โอ้
เมื่อก่อนนั่นเมื่อวานจักไปเกี่ยวไป เนี่ยครับมาลงลงของบักรบเนี่ย
อืมลงแล้วแล้วอีขวมมาทั้งพี่ติบัดน่ะ
จัก เบิ่งบักกล้วยมันสิเป็นจังได๋ซั่นมาตัวหน้าตัวหลังอยู่เนี่ย
กันได้ลงตั้งไหนเขาก็ลงยาวเลยตัวเบิ่งทรง
ไปได้เกี่ยวเบิ่นเนาะรอวันน่ะ
อืม
เพิ่นได้มาเลย
หารถเกี่ยวข้าว
จังนี้มาได้
โอ้บรรยากาศแดด จึงบ่ร้อนปานใดเพราะอากาศมันเริ่มเย็นแล้ว อากาศเริ่มเย็นมาสองมื้อแล้ว น้ำในคอกในลำห้วย แม่นแล้วได้มาสองคันเพิ่นบอกรถเกี่ยวอ่ะ ช่วงนี้หารถเกี่ยวยากเนาะอยู่ไสก็ได้ไปนั่งเฝ้ากันเอา ถ้าบ่นั่งเฝ้ารถเกี่ยวก็บ่ไปให้ พุ่นเข้า ลมเบิดน้ำก็มีน้ำก็ขังอยู่น้ำยังบ่ไหลลงลำห้วยเบิด ชาวนาเนาะ ได้อีปลูก ได้อีฉีดหญ้า ได้จีหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยเสร็จก็รอข้าวแก่ เขาได้โฮมได้ที่ก็ล้อรถเกี่ยวบ้านนี่แต่สมัยนี้สมัยแต่ก่อนก็คนเกี่ยวเนาะ คนเกี่ยวก็กว่าสิแล้ว ถ้ารถเกี่ยวก็มือเดียวแล้ว หมาก็เฒ่าแล้วก็ถือเขาหย่ำอยู่ ถนนเห็นมันแคบๆที่รถกระบะรถหยังก็พอดไปได้เด้อ สอดออกอีกหมู่บ้านหนึ่งฟังพูน พูนเสียงรถเกี่ยว โอ้ยลมหนาว
เนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
อยู่อยู่บ้านไหนคะ
อยู่นี่ละกับบ้านเฮานี่ตัวชอละกานี่ตัว
เอากับบ้านเฮานี่ล่ะ
จ้า
พากันไหมอย่างก็คะเนี่ย
มาเบิ่งเขาเออสิเกี่ยวเขาค่ะ
อ๋อ อยู่ใกล้ๆบ้านน้องแก้มนี่แหละเนาะชลกาคือกันบ่จ้า
จ้า แมนแมนแฟนคลับน้องแก้มมาค่ะ
โอ้ขอบคุณหลายๆจ้า ของเพิ่นอยู่นาฟังถึงอ่ะ อ่าผู้ที่ขับรถนี่เป็น พยาบาล เป็นพยาบาลที่เพิ่นอยู่ อ่า ไปอยู่ตำแหน่ง ของหัวหน้าละมั้งถ้าจำบ่ผิดนะคะเพราะมันคนละหมู่ เพราะคนละหมู่บ้าน แต่ว่าอยู่ชลกาคือกันนี่ล่ะ พูนรถเกี่ยวอยู่ฝั่งพุ่นเห็นบ่ค่ะพูน พูน พูน พูนรถเกี่ยวอ่ะ ขึ้นดอนปุ้นเสร็จก็คงสิมาดอนพี่ละมั้งจ้ะ นี่ไปขึ้นเทิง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 มาเรื่อย เพิ่งมามันนี่ก็ได้ไปหาขุดอีปูซะเนาะบาดน่ะ หนาก็มีแต่ทุ่งเข้า น้ำก็ท่วมอีก พูน เหลือง เต็มพุ่น นี่แหละค่ะวัดชลกา วัดชลกาวัดดาวเรือง สามหมู่บ้านจะมีวัดเดียว เขาเลี้ยงเบิดพี่น้องเอ้ยหารถเกี่ยวก็บ่มี ต่างคนก็ต่างหารถเกี่ยวเนาะพี่น้องเอ้ยนาเนี่ย ลำห้วยก็จะบ่ค่อยมีคนมานั่นปานใดดอกค่ะเพราะว่ามัน ปล่อยให้งัวให้ควายกินตามให้งัวกินตามธรรมชาติของเขา พาย่างเล่นตามลำห้วยไป โอ้ ยอดอกกอก มีสบายตามธรรมชาติ โอ้ ข้าว ต้นบักกอก ไปตำใส่ส้มตำ ปีนี้ดกบ่บุน่ะเฮา มันฮอดยามมันติคือบ่มีหน่วย ฮะ ปีนี้คือบ่มีหน่วยบักกอก หักก็สิเป็นดอก บางหม้องเป็นหน่วยได้ตำเลยเด้บักกอก ช่อดอกก็บ่มีเป็นจั่งใดวะ อืม โอ้ ทางใดก็เหลียงเอิ้มฮึมเบิด ข้าว นี่ล่ะโรงหัวอาหาร หัวอาหารหมู หัวอาหารไก่ มันพังเบิดนะบ้าน ค่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้เด้อจ้า